อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO BED Channel อีกแล้วนะครับ ผมเบส rdd carcenter ครับคุณลูกค้าในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลครับ เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับมาเจอกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่กลับเข้ามาในสต็อกของทางบริษัท RDD นะครับในเครือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับที่โกดังบางนาแห่งนี้นะครับกับรถ SPARK นะครับตอนเดียวนะครับพร้อมแคดดี้บอยนะครับแล้วเลขหลักไมล์นะครับผมบอกได้เลยว่าน่ารักมากแสนต้นๆนะครับแต่ก่อนจะไปรับชม ยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO BED Channel ไว้ด้วยนะครับผมเบส rdd carcenter ยินดีให้บริการทุกท่านครับมาครับวันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับมาเจอกับเจ้าของหลังผมคันนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็นนะครับ isuzu นะครับ D-Max Spark 1.9 นะครับ Standard Cab นะครับหรือหัวเดี่ยวนะครับบวกกับการติดตั้ง Carry Boy มาให้ด้วยนะครับและเลขหลักไมล์คันนี้นะครับ130,000 กว่ากิโลนะครับน้อยที่สุดแล้วในบรรดารถที่เข้ามานะครับอันนี้ตัดอยู่ในเกรดหัวเลยนะครับคุณลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับปี 2020 นะครับสำหรับราคานะครับคันนี้เป็นราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทครับถามว่ามีถูกกว่านี้ไหมมีครับแต่เลขหลักไมล์ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเกรดก็จะต่ำลงไปนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 339 349 นะครับเลขหลักไมล์เพิ่มเกรดต่ำลงนะครับแต่คันนี้อยู่ในเกรดหัวหัวนะครับและเลขหลักไมล์แค่แสนต้นๆเพียงหนึ่งเดียวคันเดียวในสต็อกครับคันนี้ผมแจ้งเลยนะครับเก็บสีฝากระโปรงมาแล้วแต่ตรงอื่นเดิมสนิทนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าเดิมจริงไหมเนียนจริงไหมสำหรับท่านใดที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับคันเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นครับพลาดจากคันนี้ไปได้เกรดต่ำราคาถูกลงเลือกเอาครับเงินเป็นของท่านไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของคันนี้นะครับ D-Max 1.9 นะครับปี 20 เกียร์ manual นะครับเป็นตัว หัวเดี่ยวนะครับบวกแคดดี้บอยจากโรงงานและคันนี้นะครับยางปี 23 ด้วยติดตัวรถมาเดี๋ยวให้ดูสีสันภายนอกกันก่อนครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับจะเป็นชิ้นดำนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับไฟหน้าเขาก็จะเป็นโฉมปี 20 นะครับแล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนเช่นกันนะครับสีสันภายนอกโดยรวมโอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ก่อนส่งมอบเน้นย้ำนะครับเราเก็บรายละเอียดให้ก่อนส่งมอบนะครับตามใบเคลมพร้อมทั้งทำสปาทั้งภายนอกภายในก่อนส่งมอบด้วยอ่ะมาครับลองดูในปียางนิดนึงนะครับคันนี้เห็นไหมครับอย่างที่ผมแจ้ง ยางได้เป็นปี 23 เลยนะครับ สัปดาห์ประมาณต้นปีนะครับนี่ดูช่วงล่างนะครับคุณลูกค้าไม่มีสนิมเลยนะครับคุณลูกค้านี่ผมถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะ ไม่มีสนิมนะครับคันนี้เนี่ยเนียนๆเลยนะครับท่านใดกำลังหาอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าต้องรีบนะครับคันนี้เป็น Spark นะครับ 1.9 ปี 20 เกียร์ manual นะครับผมบวกมากับแคลิบอยนะครับบางท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะแคลิบอยไม่ได้เก็บสีให้หรอต้องเรียนกันตามตรงครับรถที่มาจากโรงงานประกันภัยเขาจะคุ้มครองนะครับหรือใบเคลมจะออกได้เฉพาะตัวที่เป็น body จากโรงงานนะครับ พวกแคลิบอยมันคืออุปกรณ์ส่วนควบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ถูกเก็บสีให้ตามใบเคลมนะครับจะไม่มีข้อมูลอยู่ในใบเคลมนะครับที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีนะครับอันนี้ต้องเรียนกันตามตรงนะครับแต่สีภายนอกเนี่ย นะครับพวกนี้จะถูกเช็คโดย checker ของบริษัทประกันภัยนะครับณวันที่รถกลับเข้ามาคืนในโกดังนะครับแล้วก็จะมีใบเคลมออกมารอแล้วนะครับรอแค่เพียงคุณลูกค้าจ่ายเงินซื้อเขานะครับที่เหลือเดี๋ยวผมส่งเก็บตามใบเคลมนะครับอ่ะให้ดูสีสันภายนอกนิดนึงนะครับเห็นไหมครับพวกสติกเกอร์พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวลอกออกให้นะครับก่อนส่งมอบนะครับอ่ะดูใน ช่วงล่างด้านหลังนะครับอันนี้คือความสกปรกนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดใดๆนะครับรถคืนกลับมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วแต่ว่าราคาอย่างเป็นทางการนะครับเพิ่งจะออกมาก็เลยรีบอัปเดตให้กับคุณลูกค้าครับที่ตามหารถกลุ่มนี้อยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าเนียนมากนะครับท่านใดหาอยู่ต้องรีบนะครับกับ Spark 1.9 ปี 20 เกียร์ manual และคันนี้นะครับคันเดียวเท่านั้นนะครับที่ตัดอยู่ในเกรดหัวนะครับเลขหลักไมล์แสนต้นๆที่เหลือแสนกลางขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเปิดตัวแคลิบอยดูภายด้านในกัน มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของแคลิบอยด้านในนะครับแคลิบอยนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับอันนี้เป็นขยะนะครับเรายังไม่ได้ทิ้งนะครับยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เคลียร์ใดๆและคันนี้นะครับโช้คของตัวแคลิบอยอย่างดีมากเลยครับเนี่ยผมลองโยกเลยนะครับเนี่ยปล่อยขึ้นไปปุ๊บเขาเด้งนะครับโช้คยังดีนะครับคุณลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับอ่ะดูในส่วนของโครงสร้างนะครับเป็นยังไงครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีหายไปไหนนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบเราเก็บรายละเอียดตามใบเคลมให้นะครับพร้อมกับทำสปาทั้งภายนอกภายในนะครับก่อนส่งมอบด้วยนะครับแคลิบอยเน้นย้ำนะครับเราไม่ได้เก็บนะครับเพราะมันไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์ที่มาจากโรงงานนะครับจากตัวรถนะครับเราจะเก็บให้เฉพาะตัวที่เป็นอุปกรณ์จากโรงงานก็คือตัว body รถทั้งหมดนะครับเราจะมีการสำรวจร่องรอยแล้วก็ออกใบเคลมนะครับอ่ะดูในส่วนของด้านล่างนิดนึงนะครับว่ามีสนิมไหมเห็นไหมครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับคุณลูกค้าถ่ายกันให้เห็นแบบนี้เลยนะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่เนียนจริงๆนะครับท่านใดหาอยู่ต้องรีบนะครับกับ 1.9 ปี 20 นะครับเกียร์ manual นะครับและเลขหลักไมล์ผมบอกแล้วครับว่า 130,000นะครับ สวยๆนะครับหนึ่งเดียวในสต็อกเท่านั้นนะครับตอนนี้ถ้าเป็นคันอื่นนะครับราคาจะถูกกว่านี้หน่อยประมาณ 339 349 นะครับแต่เลขหลักไมล์พุ่งขึ้นไปที่ 150,000 160,000 ขึ้นนะครับก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลือกเลยว่าอยากได้แบบไหนนะครับและคันนี้ผมสแกนเชิงลึกทั้งหมดแล้วนะครับไม่มีชนหนักนะครับมีแค่เก็บสีฝากระโปรงมาเรื่องเล็กน้อยจิ๊บจ้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันครับว่าสวยไหมเนียนไหมเพราะรถกลุ่มนี้ปกติเวลาได้มานะครับภายในค่อนข้างยับเยินแต่คันนี้สวยครับเดี๋ยวผมพาไปดู มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับสวยๆมือเปิดนะครับ หมุนกระจกก็เป็น manual นะครับทั้งหมดอ่ะแล้วให้ดูโครงสร้างนะครับคุณลูกค้าสังเกตโครงสร้างดีๆเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะครับเสา A เป็นไงครับ ผมแกะให้ดูเลยนะ นี่เลยครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่สีเดิมโรงงานนะครับคอนโซลนะครับภายในยังคงสวยๆนะครับเนียนๆนะครับไม่มีแตกไม่มีหักไปไหนนะครับคันนี้เป็น 6 speed นะครับคุณลูกค้าเกียร์ถอยหลังเขาจะงัดขึ้นนะครับนี่จะเป็นปุ่มตรงนี้งัดขึ้นนะครับแล้วก็ดันไปสุดด้านนู้นนะครับอันนี้เป็น 6 เกียร์นะครับเนี่ยคอนโซลยังสวยๆกิวแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับนี่ดูเลขหลักไมล์ครับคุณลูกค้า 131,353 กิโลเมตรครับสำหรับคันนี้ถ้าเป็นหนุ่มๆก็กำลังแตกเนื้อหนุ่มเลยนะครับนี่ไม่ต้องห่วงครับเบาะนะครับนี่คุณลูกค้าดูนะครับสีดำสนิทนะครับกุหลังคานะครับมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับเรายังไม่ได้เก็บล้างนะ ให้ดูปีกเบาะก่อนนะครับผมบอกเลยว่าเบาะสวยๆนะครับไม่มีล้มไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับสำหรับเบาะเนี่ยคุณลูกค้าดูเลยครับปกติรถกลุ่มนี้นะครับได้มานี่ผมเหนื่อยใจเลยนะกับภายใน <laughs> ไม่รู้เขาใช้กันมายังไงนะครับแต่คันนี้นี่เนียนเนียนจริงๆครับนี่ให้ดูสติกเกอร์ warning จากโรงงานนะครับยังอยู่นะครับครบๆนะครับไม่มีหายไปไหนนะครับเห็นไหมครับนี่ สวยๆเลยครับคุณลูกค้าสติกเกอร์เดิมๆโรงงานไปเดี๋ยวไปดูในฝั่ง คนนั่งกันนิดนึงครับไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง มาครับคุณลูกค้ามาดูในฝั่งคนนั่งบ้างนะครับอ่ะที่แผง มือเปิดก่อนเลยเป็นไงครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับกระจกหมุนได้ทั้งหมดนะครับนี่ผมหมุนให้ดูเลยนะ นี่ครับหมุนเป็นไงครับใช้งานได้หมดนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีพังนะครับนี่คอนโซลภายในนะครับยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะครับนี่ดูเบาะเป็นไงครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผมบอกเลยเนี่ยเบาะยังโอเคอยู่นะครับก็มีคนนั่งบ้างนะครับแต่ไม่มีขาดนะหนังยังดีนะครับและคันนี้นะครับได้กล้องบันทึกหน้ามาด้วยเห็นไหมครับผมให้ไปกับตัวรถนะผมไม่แถมนะครับคุณลูกค้าช่วยผมจำด้วยนะว่าคันนี้มีกล้องนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวดูสำเนาหน้ารถนิดนึงนะครับ ดูสำเนาหน้ารถนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับนี่เลย นี่ครับ คันนี้ปึ๊บ ปี 2020 นะครับ 1.9 150 แรงม้านะครับเห็นไหมครับจดตรงปีด้วยนะครับท่านใดกำลังมองหารถตอนเดียวนะครับพร้อมแคลิบอยนะครับปีใหม่ๆนะครับผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เลยอ่ะดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับแก้มด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับไม่เคยแกะนะครับมีแค่เก็บสีฝากระโปรงเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ามันถูกเก็บสีฝากระโปรงมาจริงไหมไปครับเดี๋ยวไปรับชมในห้องเครื่องกันนิดนึง มาครับคุณลูกค้าดูในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้นะครับมาให้ดูแบบจะๆเลยนะครับคุณลูกค้าดูสติกเกอร์เห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับแต่คุณลูกค้าสังเกตไหมครับมันมีรอยพ่นสีทับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกเก็บสีฝามาผมแจ้งตามตรงนะครับแต่ โครงสร้างยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าฝาตัวนี้นะครับเขามีการแกะเก็บสีมานะครับ แต่ช่างร้านนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าใส่ใจนะเนี่ยมีการแต้มหัวสีที่รอยน็อตมา แต่หลบสายตาผมไม่พ้นหรอกครับ ผมจับดูก็รู้แล้วว่ามันถูกถอดมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำนะ แต่ดูโครงสร้างด้านในนะครับคุณลูกค้าสังเกตดีๆ เห็นไหมครับน็อตยังเดิมนะครับนี่แก้มข้างนะครับสำหรับ isuzu ดูไม่ยากนะครับ ดูง่ายมากนะครับน็อตพวกนี้ยังเป็นหัวเดิมโรงงานนะครับคุณลูกค้าเนี่ยคุณลูกค้าเอามือจับดูได้เลยครับ มันจะเนียนเรียบเลยนะครับ และนี่ดีครับแผ่นเพจโรงงาน เห็นไหมครับ ตาไก่นะครับคำว่า isuzu มอเตอร์ประเทศไทยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับนี่เห็นสติกเกอร์ไหมนี่สติกเกอร์โรงงานนะครับนี่ยังอยู่เลยยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับนี่น็อตไฟหน้านะครับยังไม่เคยถูกเปลี่ยนเลยคันนี้เห็นไหมครับเนียนๆเดิมๆนะครับ ผมบอกแล้วว่าเนียนมากนะครับอ่ะที่ล็อกฝากระโปรงเป็นไงครับ เนียนไหมครับรอย mark โรงงานยังอยู่เลยอ่ะเนี่ยคานหน้านะครับ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับคานหน้ายังสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับอ่ะด้านซ้ายนะครับน็อตไฟซ้ายเป็นไงครับ mark เดิมโรงงานก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับนี่น็อตแก้มซ้ายนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ สวยๆนะครับ ภายในนะครับ ในฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ ผมถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะ นี่ข้างนี้จะชัดนิดนึงนะครับ ว่ามีรอยโดนแกะมาแต่หลบสายตาผมไม่ได้นะครับ แล้วผมนำเสนอในเรื่องของความเป็นจริงนะครับ บอกแล้วว่าตรงไหนมี point ผมก็เรียนแจ้งครับ เงินเป็นของท่าน แต่คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลครับ ก่อนวันที่คุณลูกค้าจะรับรถนะครับ เราจะทำการเก็บรายละเอียดให้รอบคันตามใบเคลมนะครับ ก่อนส่งมอบพร้อมทั้งทำสปาภายนอกภายในให้ด้วยนะครับ มันจะเหมือนรถใหม่ทันทีนะครับอ่ะดูความฟิตความแน่นของตัวเครื่องนิดนึงนะครับคุณลูกค้า ผมให้ดูอย่างนี้เลย ยังไงครับ เห็นไหมครับเนียนๆปกติ 1.9 เนี่ยแหวนเขาค่อนข้างจะเปราะนะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังคงเนียนอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นี่ดูจุด mark ท่อยางต่างๆนะครับ ยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าคันนี้นี่เดิมสนิทนะครับ มีแค่สีฝากระโปรงนะครับ ที่เก็บมา เพราะฉะนั้น เรื่องเก็บสีฝากระโปรงเรื่องเล็กครับ จิ๊บจอยมากครับคุณลูกค้า โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับ เจ้า 1.9 นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ปี 20 เกียร์ manual นะครับ เป็นตอนเดียวบวกแคริบอยนะครับ ราคาค่าตัว 359,000 บาทครับ กับเลขหลักไมล์130,000 กว่ากิโลเมตร สดที่สุด ใหม่ที่สุด และไมล์น้อยที่สุดในบรรดารถกลุ่มนี้ที่เข้ามาแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 092-378-9472 นะครับ ผมเบส RDD Car Center ยินดีให้บริการทุกท่านครับ ซื้อสดนะครับ เน้นย้ำไม่มี VAT 7%ไม่มีค่าดำเนินการครับ ลูกค้าเสียเพิ่มแค่ค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทที่เหลือจบแล้วครับ ในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคุณลูกค้าก็จะต้องเสียค่าจดค่าจัดวางมัดจำเข้ามาที่ 5,000 บาท ซึ่งไม่เกี่ยวกับราคาตัวรถนะครับ เราจะต้องจัดกันที่ยอดตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณลูกค้าดูคันนี้ไว้นะครับ ราคาตัวรถ 359,000 บาท คุณลูกค้ามัดจำมา 5,000 บาทนะครับ จะเป็นค่าจดค่าจัดนะครับของทางไฟแนนซ์เขานะครับ ไม่เกี่ยวกับบริษัทผมนะ ไม่เกี่ยวกับราคาตัวรถนะครับ เราจะต้องจัดกันที่ยอด 359,000 บาทอีกทีหนึ่งนะครับแล้วไฟแนนซ์เขาก็จะมีการบังคับคุณลูกค้าในปีแรกนะครับซื้อประกันภัยชั้น 1 กับเขานะครับแล้วคุณลูกค้าก็จะต้องซื้อพรบเองนะครับเพราะว่ารถที่เข้ามานะครับอยู่ในสต็อกที่คืนกลับเข้ามานะครับเราจะถอดบริษัทจะถอดประกันภัยออกและพรบออกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหน้าที่ที่คุณลูกค้าจะต้องรับผิดชอบเองนะครับผมก็เรียนไว้ให้คุณลูกค้าทราบในเบื้องต้นก่อนโอเคครับท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับถามว่าถูกกว่านี้มีไหมมีครับเลขหลักไมล์ก็เพิ่มขึ้นไปอีกเกรดก็ลดลงมาอีกนะครับแต่ที่ผมนำมารีวิวในช่องนะครับเป็นตัว top up เกรดดีสุดสวยที่สุดนะครับผมบอกแล้วว่า คันที่สวยที่สุดนะครับผมจะเอามารีวิวลงช่องแต่ถ้ามันมี point มีประเด็นตรงไหนผมแจ้งครับเงินเป็นของท่านครับข้อมูลเป็นของผมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าตัดสินใจได้เลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับรุ่นไหนตัวไหนอีกสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ